ที่บ้านเนี่ยชอบรถกระบะกันอยู่แล้วกระบะสี่ประตูมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนอย่างผมมากเลย Riddara เนี่ยมันเหยียบแล้วมันไปมันเงียบมันสบายสำคัญที่สุดคือประหยัดรู้เลยว่าแบบเวลาคนเขามองรถเรามันเป็นยังไง ชื่อคามินที่มาพรชื่อเล่นชื่อเพิ่มนะครับปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทำเกษตรสวนยางสวนปาล์มสวนป่านะครับแล้วก็มีธุรกิจโรงเลื่อยเฟอร์นิเจอร์ไม้ เราอยากปลูกเป็นไม้ยืนต้นปลูกพืชล้มลุกเนี่ยมันใช้แรงงานคนเยอะเราต้องปลูกใหม่ทุกปีการปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยเราปลูกมันทิ้งไว้เรามีเวลาไปทำอาชีพอื่นพอมันโตถึงขั้นหนึ่งเราก็มีการตัดมาเพิ่มมูลค่ามันได้บ้าง ผมขายเป็นต้นไม้เฉยๆเนี่ยให้โรงเลื่อยอื่นเลื่อยขายเป็นไม้แปรรูปไม้โครงอย่างนี้แล้วก็ยันมาเป็นเฟอร์นิเจอร์เองคือทุกขั้นตอนขั้นตอนไหนเราขายได้เราก็ขาย อยากลองแล้วครับอย่างแรกเราอยากได้รถไฟฟ้ามาสักพักหนึ่งแล้วพอรู้เรื่อง Riddara เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ก็เลยเลือก Riddara เลยที่บ้านเนี่ยชอบรถกระบะกันอยู่แล้วมันได้ใช้จริงๆวันแรกนะรู้เลยว่าแบบเวลาคนเขามองรถเรามันเป็นยังไง
ที่เลือกใช้นี่เป็นรุ่นไหนครับ
RD6 โฟร์ wheel เลยครับตัวท็อปก็ระยะทางจากเนี้ยไปสวนผมประมาณ
เป็น ตัวท็อป
สามสิบถึงสี่สิบ กิโลไปกลับก็อยู่ใช้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลประมาณนี้ต่อวันกระบะสี่ประตูมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนอย่างผมมากเลยบางครั้งเราต้องขนไม้ตัวอย่างผลิตผลทางเกษตรส่งให้ในบริเวณชลบุรีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างตอบโจทย์ผมส่วนมากเวลาอยู่ในสวนนะครับช่วงหน้าฝนเนี้ยมีโคลนเนี้ยก็ไม่กลัวเลย
ทั้งคันเนี่ยคุณเพิ่มชอบฟังก์ชันอันไหนมากสุด
ไอเนี่ยก็ชอบนะคือมันไม่ใช่แค่หน้าหลัง
ได้โหมดเนี่ย ใช่มันห้าร้อยสี่สิบ
มันมันดูอย่างอื่นมันมันห้าร้อยสี่สิบใช่มันดูใต้ท้องรถอะไรได้ด้วยไอ้ท่อนไม้นั้นเรามันขวางทางอยู่ท่อนไม้นั้นกูจะผ่านไหมนะผ่านไหมนึกออกใช่ไหม
อ่า อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนี้ยเราเห็นไงตอนซื้อมาครั้งแรกขับแค่จากที่บ้านแล้วมาจอดตรงออฟฟิศพอเข้ามาในสวนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอารถเก่าๆอะไรเข้ามาแล้วกันแต่ไปมาเข้ามากันลึกมากขึ้นเรื่อยๆเออไม่ต้องเปลี่ยนแล้วว่าใช้ไปต่อเลยแล้วกันอ่าอ่าอ่า
ครับ นี่ก็คือการได้มาลองขับสี่แบบชัดๆเลย สภาพนี้คือแบบใช่เลย แล้วเรื่องการชาร์จเป็นไงบ้างครับ
ไม่มีปัญหาเลยนะการใช้งานมันดีอยู่แล้วอะไรแล้วครับผมไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ ตัวเนี้ยมันคือกระบะไฟฟ้าเนาะ
อืม
คันแรกคุณเพิ่มก็ใช้เป็นรถไฟฟ้าคันแรกด้วยคันแรกก็คุ้มเลย
ใช่ครับผมเราเป็นคนต่างจังหวัดด้วยไปกรุงเทพบางครั้งไปซื้อของมาคือเราไม่ได้เหมือนแวบๆออกไปซื้อได้ที่ในไร่อย่างเงี้ยครับผมมันไม่ได้แบบแวบๆออกซื้อได้อีกเพราะนั้นเราซื้อของทีนึงเยอะ
ครับ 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 อ๋อ
อ่า
ก็ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ ก็ส่วนตัวเนี่ยผมใช้มา สามสี่ เดือนเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยมันเหยียบแล้วมันไปมันเงียบมันสบายสำคัญที่สุดคือประหยัดเผื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนที่เรารู้ว่าเราใช้รถคันนี้ไปเพื่ออะไรขับประมาณไหนแล้วมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราอ่ะผมว่ามันเหมาะมากๆเลยครับ